ใกล้แล้วพี่ ยังเข้าไปคุยกับพวกคุณ
สวัสดีครับท่านผู้การ
อ๋อวันนี้พี่
เปลี่ยนใจใช่ครับ
ขามา อนุชาขาตามมา ขาตามมา
สื่อมวลชนนะครับ สำหรับเคสนี้ ก็เป็นเคสที่ทางกระทรวงต่างประเทศนะครับแจ้งมาว่าได้มีการช่วยเหลือเหยื่อจากการค้ามนุษย์จากประเทศบาห์เรนนะครับ ซึ่งที่มาที่ไปเนี่ยก็ทางกระทรวง การต่างประเทศกับท่านอนุดิษฐ์นะครับก็ได้ประสานงานเนื่องจากว่า มีเหยื่อซึ่งเป็นหญิงไทยรายหนึ่งนะครับ หนีออกมาจากที่สถานที่ที่ร้านที่ ในเบื้องต้นเนี่ย เหยื่อรายนี้ได้ หางานจาก Facebook นะครับ ค้นหางานจาก Facebook ว่าสมัครทำงานเป็นร้าน ไปนวดนะครับ ที่ประเทศบาห์เรนแต่เมื่อไปถึงแล้วเนี่ย มีการ บังคับให้ค้าประเวณีนะครับมีการบังคับให้ค้าประเวณีเหยื่อรายนี้จึงหนีออกมาแล้วขอความช่วยเหลือซึ่งก็ได้ ประสานงานกับทางขอความช่วยเหลือมาทางผ่านมาทางท่านอนุดิษฐ์แล้วก็กระทรวงต่างประเทศนะครับ ซึ่งก็ได้ประสานงานแล้วก็ทำการช่วยเหลือ ที่นู่นแล้วก็ ดำเนินการช่วยเหลือคนไทยที่ ถูกบังคับค้าประเวณีอีก 5 รายนะครับ ช่วยเหลือออกมาได้ ซึ่งก็ส่งกลับมา อยู่ในความคุ้มครองของกระทรวงต่างประเทศ ในขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของพม.แล้วก็ปคม.ในการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่อง การดำเนินคดี ทางผู้ต้องหานะครับที่ หลอกลวงหญิงไทยทั้ง 6 รายเนี่ยไปบังคับค้าประเวณีที่ประเทศบาห์เรนนะครับ รายละเอียดอย่างอื่นก็ขออนุญาตท่านอนุดิษฐ์ลองให้รายละเอียดในการช่วยเหลือเหยื่อที่เหยื่อ ขอความช่วยเหลือมานะครับ
ครับ เรื่องนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยก็มี ผู้เสียหายเนี่ยนะครับก็ได้ติดต่อกลับมาทางญาตินะครับซึ่งผู้เสียหายรายหนึ่งเนี่ยอยู่ที่เขตสายไหมที่ผมเป็นสสอยู่ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ยกหูโทรศัพท์นะครับประสานไปที่ท่านเอกอัครราชทูตท่านอาทิตย์ณสงขลา นะครับซึ่งก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านนะครับที่ท่านรีบดำเนินการเป็นธุระในการประสานงานกับทางตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจของบาห์เรน หลังจากนั้นนะครับก็ได้เข้าช่วยเหลือหญิงไทยทั้ง4ท่านนะครับ หลังจากได้ตัว4ท่านก็เข้าตรวจ สถานทูตนะครับแล้วก็ได้ช่วยหญิงไทยเพิ่มมาอีก2ท่าน รวมทั้งสิ้นเนี่ย6ท่านนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ ทำกระบวนการนะครับตามกฎหมาย ของประเทศบาห์เรนจนกระทั่งวันที่ 17 มกราคมนะครับก็สามารถที่จะกลับมาสู่ประเทศไทยเข้าสู่มาตรการการกักตัว วันนี้ก็ได้นำผู้เสียหายทั้งหมดนะครับเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับที่ปคม.ซึ่งทางท่านผู้การได้ให้รายละเอียดไป ที่เรียบร้อย เรื่องนี้นะครับก็อยาก ประชาสัมพันธ์เป็นอุทาหรณ์ ให้กับ ผู้ที่จะไปทำงานต่างประเทศนะครับการ ไปทำงานต่างประเทศ ที่ถูกต้องก็ต้องประสานกับทางกระทรวงแรงงาน นะครับ ทุกๆตำแหน่งทุกๆอัตรานะครับที่จะต้องไปทำงานในต่างประเทศ หากเดินทางไปเองเนี่ยนะครับโอกาสที่ท่านจะถูกหลอกลวงมีสูง ก็เป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ต้องเข้าสู่กระบวนการที่ครบถ้วนถูกต้อง ถ้าหากว่าท่านเป็นคนต่างจังหวัดก็ต้องไปที่สำนักงานของจัดหางานจังหวัด นะครับถ้าอยู่กรุงเทพก็ต้องติดต่อนะครับเพื่อตรวจสอบเรื่องของ อัตรา งานในต่างประเทศ ทั้งนี้เนี่ย ก็จะเป็น ความมั่นใจ นะครับว่าท่านเดินทางถ้าเกิดติดต่อกับทางราชการติดต่อกับกระทรวงแรงงาน โอกาสที่ท่านจะถูกหลอกลวงก็ลดน้อยลงนะครับโอกาส ที่จะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นก็ต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์ผ่านทางสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ขอดูฟังรูปแบบหน่อยค่ะว่าสาวๆเขาอธิบายให้ฟังไหมคะว่าเขาติดต่อผ่านทาง Facebook เนี่ยในลักษณะแบบไหนยังไงแล้วติดต่อพูดคุยกันว่ายังไงอะคะ
เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้สอบปากคำแต่มีการซักถามคร่าวๆก็คือ ส่วนใหญ่ พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เวลา ช่วงนี้นะครับเวลาจะค้นหางานเนี่ยก็จะ หาจากทางสื่อโซเชียลทั้งหลายซึ่ง ค่อนข้างจะไม่ค่อยปลอดภัยอย่างที่ถูกต้องก็ควรอย่างเป็นที่ท่านอนุดิษฐ์ว่านะครับในการจะไปหามาแต่ในไลน์ในทั้ง6รายเนี่ยก็คือ ค้นหาจาก Facebook เองนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้วก็มีการชักชวน แล้วก็ใช้การโน้มน้าวว่า มีเป็นการไปเพื่อนวดแผนโบราณที่ต่างประเทศแล้วก็จะได้รับค่าจ้าง สูงนะครับ ค่าจ้างสูงมีการออกค่าตั๋วเครื่องบินค่าเดินทางให้อย่างดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่มีการค้าประเวณี แต่เมื่อไปถึงแล้วเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่เป็นการนวดอย่างเดียวนะครับมีการบังคับค้าประเวณีถ้าไม่ทำ ก็จะมีการต้องเสียค่าปรับ เสียค่าใช้จ่าย จำนวนหลายแสนนะครับแล้วก็มีการยึดพาสปอร์ตยึดอะไรต่างๆอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ถูกกักขังอยู่ที่นู่น ทางเหยื่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับกระบวนการขั้นตอนในเบื้องต้นที่ถูกหลอกเนี่ยก็จะมีการโน้มน้าวว่ามีนวดอย่างเดียวแต่เมื่อไปถึงแล้วเนี่ยไม่ใช่เป็นการนวดอย่างเดียวมีการบังคับให้ค้าประเวณีมีการยึดพาสปอร์ตแล้วก็มีการกักขังนะครับทำให้เหยื่อต้องถูกบังคับจำใจทำซึ่ง ส่วนใหญ่ก็จะหาโอกาสในการหนีออกมานะครับหนีออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือ ส่วนรายละเอียดเนี่ย เดี๋ยวจะทำการสอบสวน ในขั้นตอนรายละเอียดต่างๆมีการพูดคุยกันยังไงบ้างกระบวนการมีใครบ้างเนี่ยจะอยู่ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวขอให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวน สักก่อนนะครับ
เห็นว่าทางผู้เสียหายรายหนึ่งเขาบอกพร้อมที่จะเปิดใจที่จะเล่าถึงช่วงขั้นตอนที่หนีออกมาจากซ่องได้อะเขาได้ทางเล่าให้ทางเจ้าหน้าที่หรือยังคะว่าเขาหนีมายังไงไปขอความช่วยเหลือยังไงอะค่ะ
ในเบื้องต้นยังเพราะว่าทางปคม.เพิ่งพบ ก็มีการติดต่อกับทางกม.นะครับแล้วก็ทางเหยื่อเนี่ยเพิ่งเจอกันวันนี้ครับเดี๋ยวขอสอบสวนนิดนึงนะครับแล้วก็จะได้ให้รายละเอียด เท่าที่สามารถเปิดเผยได้เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะครับเป็นการเตือนให้พี่น้องประชาชน หญิงไทยที่จะไปทำงานต่างประเทศรับทราบว่า เขาจะมีการโน้มน้าวเรายังไงเพื่อให้ไม่ให้หญิงไทยที่จะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยตกเป็นเหยื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยให้สื่อมวลชนได้รับทราบ
ถามการเดินทางการไปใช้ชีวิตอยู่นู่น เมื่อไหร่นานยังไงแล้วกลับมาเมื่อไหร่
เท่าที่เราคุยกันนะครับน้องๆเนี่ยถูกล่อลวงไปเมื่อเดือนตุลาคม ครับเพราะฉะนั้น ก็ ถูกคือพูดง่ายๆครับตกนรกอยู่ที่เนี่ย2 เดือนเศษทีเดียว นะครับกว่าจะสามารถที่จะติดต่อกับทางประเทศไทยแล้วก็เข้าสู่กระบวนการในการช่วยเหลือในเดือนธันวาคมครับ
กลับถึงไทยเมื่อไหร่
กลับถึงไทยเดินทางออกจากที่นู่นวันที่ 17 มกราคมครับ
ช่วง ผู้หญิงทั้งหมดคือเป็นพนักงานนวดที่เมืองไทยที่ตกงานจากวิกฤตโควิดใช่ไหมคะหรือว่าหลายหลายหลายคนหลายอาชีพคะ
ขอไปสอบปากคำก่อนยังไม่ได้รายละเอียด
ในเบื้องต้นนะครับมีคนไทยหรือว่ามีอะไรที่ให้การสนับสนุนหรือว่ามีการประสานงานผ่านนายหน้าที่เป็นคนไทยไหมครับ
มีในหน้าที่เป็นคนไทย เป็นคนชักชวนติดต่อไปนะครับ
เท่าที่หาเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ ก็จะมีคนไทยอยู่ที่ปลายทาง ก็คือรับเป็นธุระ พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านเรานะครับก็คือเหมือนกับเป็นแม่เล้า นะครับอยู่ที่นู่นเป็นคนไทยครับ
อย่างเรื่องค่าเดินทางอะไรเงี้ยที่ผู้เสียหาย คือเสียเงินไป
ทั้งหมดนะครับหลังจากที่ติดต่อทาง Facebook จนกระทั่งมีการนัดหมายที่จะเดินทางไปทำงาน ทางปลายทางเนี่ยเป็นคนสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหมด ครับ
ที่
เขาได้บอกไหมคะว่าถ้าไปทำแล้วค่าตอบแทนรายเดือนหรือว่าอะไรเงี้ยมันประมาณเท่าไหร่อะคะ
คือในการล่อลวงผมใช้คำนี้เลยนะครับ ที่ผ่านทาง Facebook เนี่ยก็จะรับปากรับคำหมดแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของรายได้ ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญรายได้เนี่ยก็จะบอกเกินจริง บอก ไทยไปทำงานต่างประเทศรายได้หลักแสนอย่างนี้เป็นต้น นะครับแต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่แบบนั้นเลย ครับก็อยากให้ทางสื่อมวลชนได้ประชาสัมพันธ์โดยเฉพาะ ที่โฆษณาหลอกลวงกันใน Facebook ในสื่อโซเชียลขณะนี้เยอะมาก นะครับก็ต้องให้ระมัดระวังว่าเราจะเป็นเหยื่อที่ถูกล่อลวงครับ
คือเครือข่ายนี้มีทั้ง ต้นทางแล้วก็ปลายทางใช่ไหมหมายถึงว่าคนที่คอยอำนวยความสะดวกให้กลุ่มนี้
ถูกต้องครับ เบื้องต้นพอจะกล่าวได้จากข้อมูลนะครับแต่เดี๋ยวรายละเอียดทางปคม.สอบปากคำก็คงจะได้ชัดเจน แต่เบื้องต้นมีทั้งต้นทาง ก็คือที่ประเทศไทยและที่ปลายทางก็คือที่ประเทศที่เดินทางไป
ก็คือมีทั้งคนไทยที่เป็นมารับส่งที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ พาไปส่งอะไรเงี้ย แล้วก็มีคนรับที่ปลายทางที่ประเทศบาห์เรนด้วย
คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดคือทาง
จากเบื้องต้นเนี่ยคือเขาออกให้
เขาเอาให้ทั้งหมดเลย
แบบนี้คือถ้าสมมติว่าเราสอบสวนได้แล้วครับแล้ว ได้ทราบตัวว่าใครเป็นคนกระทำผิดอย่างเงี้ยในส่วนของประเทศไทยโอเคและไทยดำเนินการได้แต่ว่า คนไทยที่อยู่ปลายทางครับเราจะดำเนินการยังไง
เดี๋ยวรายละเอียดทางคดีเนี่ยเดี๋ยวหลังจากสอบแล้วนะครับสื่อมวลชนเดี๋ยวผม ให้สอบถามรายละเอียดข้อมูลที่ยังตอบไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวขอสอบปากคำก็กับท่านรองณรงค์นะครับรองผู้บังคับการ ที่ผมให้เป็นรับผิดชอบในการควบคุมคดีนี้นะครับแล้วก็พันตำรวจเอกกึกก้องนะครับเป็นผู้กำกับที่รับผิดชอบในการ ดูแลพนักงานสอบสวนมาดำเนินการสอบ ผู้เสียหายทั้ง6ท่านนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเชิญท่านรองณรงค์ครับให้ข้อมูลในเรื่องของ การขยายผลของการดำเนินคดีทั้งคนไทยที่อยู่ที่เมืองไทยกับที่ต่างประเทศที่ผู้เกี่ยวข้อง
ครับถามนิดนึงครับกับ Facebook เนี่ยคือมันจะมีไปประเทศอื่นด้วยครับที่เหรอ
มีหลายประเทศ ที่คนไทยนิยมไปทำงานกัน
อย่าง Facebook นะครับของเหยื่อคือนอกจากไปบาห์เรนแล้วมีประเทศอื่นด้วย
ยังไม่ได้สอบปากคำเดี๋ยวขอ
พี่ครับจากที่ผ่านมาเนี่ยครับเรื่องกระบวนการแบบนี้เนี่ยมันมีขึ้นบ่อยไหมครับหมายถึงว่ามีทั้งนายหน้าที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ปลายทางแล้วก็มีออเดอร์ ขอคนพวกนี้ไปทำงานที่นู่นนะครับ
มีเยอะนะมีสถิติข้อมูลอยู่ครับขอเชิญท่านรองชัยครับ
ครับมี
ท่าน
มีข้อมูลเก็บไว้สติ
ขอสถิตินิดนึงได้ไหมครับว่าที่ผ่านมามันมี
ท่านลอง
เดี๋ยวให้เดี๋ยว
เยอะแค่ไหน
ลอง
ก็ เอาเลย ครับก็จากสถิติข้อมูลนะครับปี 61 เนี่ยก็มี ประเทศทั้งบาห์เรนญี่ปุ่นกาตาร์มาเลเซียอินโดนะครับแล้วก็เยอรมันยุโรปบางส่วนนะครับก็ มีที่ถูกหลอกลวงไปจากต่างประเทศแล้วก็กลับมาให้เราคัดแยกก็มีบางส่วน ซึ่งสมัครใจไปค้าประเวณีนะรู้อยู่แล้วว่าจะไปว่าจะเป็นแล้วมีบางส่วนที่ถูกหลอกลวงนะครับแล้วก็ต้องมาค้นหาความจริงจากกระบวนการสอบสวนอีกทีหนึ่งนะครับคดีค้ามนุษย์เนี่ยจะมีทั้งหน่วยงานของตำรวจนะครับแล้วก็มีกระทรวงพัฒนาสังคม นะครับและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยมาร่วมคัดแยกเหยื่อนะครับเราจะดู จากปากคำของเหยื่ออีกทีว่าเป็นไหมเข้าไหมนะครับถ้าเข้าก็จะได้รับความคุ้มครองนะครับแล้วก็จะได้รับค่าเสียหายในฐานะที่เป็นเหยื่อตามกฎหมาย ส่วนตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยที่เป็นคนไทยหรือต่างประเทศเนี่ย ถ้ากระทำผิด นอกราชอาณาจักรพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะไปขออำนาจของอัยการสูงสุดเพื่อให้มีอำนาจก็จะส่งท่านอัยการมาร่วมสอบสวนกับเรานะครับ <coughs> ส่วนเราก็จะออกหมายจับ ไว้ตามกฎหมายนะครับเดินทางกลับเข้ามาก็โดนหรืออาจจะไปขอหมายแดงนะครับเพื่อ ส่งไปที่บาห์เรนนะครับ หรือประเทศต่างๆที่เขาเดินทางถ้าเขามีหมายก็จะจับ ตัวส่งมาให้เราดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
พอมีตัวเลขไหมครับว่าตั้งแต่ปี 61 จนถึงปัจจุบันเนี่ยครับมียอดผู้เสียหายหรือว่าเหยื่อที่ ถูกหลอกลวงไปประมาณเท่าไหร่
จากบาห์เรนใช่ไหมครับ
ครับ
บาห์เรนเนี่ยเอาปี61เนี่ยกลับมาเนี่ย28คนเป็นเหยื่อ8นะครับ ปี62เฉพาะที่ผ่านปคมนะครับไม่ใช่สำนักงานทั้งหมดนะครับที่ผ่านปคมเนี่ย ในปี62เนี่ยกลับมา8คนเป็นเหยื่อ4คนนะครับเฉพาะบาห์เรน ปี63ของบาห์เรนยังไม่มีนะครับแล้วก็ไม่มีเป็นเหยื่อนะครับ64ก็เพิ่งเริ่มปีนี้นะครับ ก็มีหลายๆประเทศที่เรามาคัดแยกบรูไนเยเมนอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเยอะไปหมด
ที่ผ่านมาสามารถดำเนินคดีหรือว่าจับกุม ขบวนการพวกนี้ไหมครับ
เรา ยังมีคดีของกึกก้องเนี่ยที่บาห์เรนเนี่ยซึ่งเราขอหมายแดงอยู่ระหว่างการประสานงานกับท่านทูตอยู่นะครับคนไทยพวกนี้อาจจะมีบางครั้งมีสัญชาติเดียวหรือไปอยู่จนได้2สัญชาตินะครับ ถ้าเขามีการมาต่อวีซ่าหรือถูกกดดันทางเราขอความร่วมมือหลายส่วนทั้งสถานทูตเองทั้ง NGO อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อกดดันให้กลับมาทั่วโลกยอมรับว่าค้ามนุษย์เนี่ย เป็น ความ
คดีสำคัญ
คดีสำคัญให้ความสำคัญทุกประเทศเราขอความร่วมมือไปคิดว่าน่าจะได้จากทุกประเทศนะครับขอบคุณ
เดี๋ยวเชิญพม
ค่ะ
กระบวนการขั้นต่อไปในเรื่องช่วยเหลือ
อันนี้
ถ้าเกิดเป็นกรณี
ครับก็ ครับในส่วนของพมเองนะครับเราก็จะ ร่วมกับทางทีมปคมนะครับในกระบวนการสอบสัมภาษณ์นะครับแล้วก็หากมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องนะครับทางพมก็จะให้การช่วยเหลือตามสิทธิ์ของกฎหมายป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับรวมถึงกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็หากคัดแยกแล้วอาจจะยังไม่เข้าข่ายนะครับเราก็จะมีกระบวนการในการติดตามดูแลในพื้นที่ต่อไปนะครับ
ครับผม